แพรเธอเป็นอะไรร้องไห้ทำไมอ่ะ ก็ฉันไม่มีพ่อมาแสดงเหมือนพวกเธอนี่นะ นักเรียนทำความเคารพ <coughs> สวัสดีค่ะคุณครู
คุณครู
วันนี้ครูจะไปประชุม
ไม่ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ไม่ประชุมค่ะ วันนี้มีข่าวสำคัญจะมาแจ้งให้ทราบนะคะ นี่ตอนนี้ใกล้วันพ่อแล้ว ปีนี้โรงเรียนก็จัดงานเหมือนทุกปีค่ะ แต่ว่าที่พิเศษกว่าทุกปีก็คือ จะให้ทุกคนเนี่ยพาคุณพ่อมา นี่เราไม่ใช่พามาเฉยๆนะ แต่จะต้องพามาทำการแสดงคู่กันบนเวทีด้วยค่ะ
เฮ้ยแปลว่าเราก็จะได้อยู่กับพ่อทั้งวันเลยดิ
เงียบๆกันก่อนแหมตื่นเต้นกันใหญ่เดี๋ยวนะวิ โดนตามประชุมด่วน
อีกแล้ว
ไม่เป็นไรระหว่างนี้เขาก็คิดกันไป เอาให้การแสดงของเราต้องเจ๋งเลยนะรู้ไหมคิดแล้วก็ไปนัดแนะคุณพ่อจะเล่นอะไรกันโอเคไหมคะเดี๋ยวครูไปประชุมกันนะ
เฮ้ย
ให้พ่อพูดอะไรพูดภาษาจีน
เฮ้ยพ่อเธอพูดภาษาจีนได้เหรอแต่มันจะแสดงเป็นอะไรล่ะ
ได้
น่าจะดีมากเลยนะ
เฮ้ยมันเป็นสูตรพิเศษ
เฮ้ยดูแรงงั้นเขาโทรหาพ่อเขาเลยดีกว่า ฮัลโหลป๊าป๊า งานโรงเรียนนะคะงานวันพ่อค่ะป๊าต้องมาแสดงด้วยนะแสดงอะไรดีคะ
สอนดิ
ไม่เอา ฮะดีกีตาร์ร้องเพลงเหรอคะ ได้ดีกีตาร์ร้องเพลงบ๊ายบายเตรียมกีตาร์ด้วยนะคะ
ป๊าป๊าเต้นได้อยู่แล้ว cover BTS เดี๋ยวหนูกลับไปสอนป๊าป๊าเต้นได้อยู่แล้วนะคะป๊ามีหลายเพลงเลยเดี๋ยวหนูช่วยนะเย็นนี้ใช่มีหลายเพลงเลย โอเคแค่นี้นะคะเจอกันค่ะ
จินเธอจะเต้น cover BTS เหรอ
ใช่
เต้นกับพ่อ
ใช่
อุ้ยตั้งตารอดูเลยนะเนี่ยแล้วพวกเธอ
ทำขนม
อุ้ย
อุ้ย
จริงด้วยทำขนมเก่งนี่ ยอมแพรแล้วเธอกับพ่อจะแสดงอะไรอ่ะ แพรเธอจะแสดงอะไรคนอื่นเขามีหมดแล้วแพร ใจเย็นอย่าร้องไห้แพรเธอเป็นอะไรร้องไห้ทำไมอ่ะก็ฉันไม่มีพ่อมาแสดงเหมือนพวกเธอนี่นะ อุ้ยทำไงดีอ่ะเราไม่เคยรู้เลยว่าแพรไม่มีพ่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขารู้สึกผิดมากเลยที่ถามแพรไปแบบนั้นน่ะทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยงั้นเราหาทางช่วยแพรกันไหม
ทำไงดีอ่ะ
คิด
ช่วยกันคิดเร็ว
เขาคิดออกแล้วพวกเราไปหาแพรกัน
ไป
ไป
แพ้ เราหาวิธีช่วยเธอได้แล้วนะ
แพ้แล้วเดี๋ยวงานวันพ่ออ่ะเธอไม่ต้องมาเลยนะเธอโดดเรียนไปเลย ไม่ดีเหรอ แพ้
อ๋อแพ้เอาอย่างนี้ไหมงั้นเดี๋ยวให้พ่อฉันดีดกีตาร์แล้วเธอกับฉันก็ร้องเพลงเอาไหมแสดงร่วมกัน
งั้นเอาอย่างนี้นะให้พี่เคนน่ะปลอมตัวเป็นพ่อเธอเลย
ฮะพี่เหรอ
ไม่ เอา ใจเย็นๆทำไมดี ทำไมดีสงสารแพรจังเลยอ่ะ โอ้ยเป็นเราก็คงจะเศร้ามากเลยนะเพราะว่าเขาคิดว่ากิจกรรมเนี้ยไม่จำเป็นต้องพาพ่อมาก็ได้เพราะว่าแบบมันก็มีหลายคนนะที่แบบว่าพ่อมาไม่ได้หรือไม่มีพ่ออย่างเงี้ยเขาก็คงจะเสียใจมากที่พ่อตัวเองไม่มา พิมพ์สวัสดี สวัสดี
พิมพ์แพงไม่มาเหรอ
ยังไม่มาเลยปกติแพรมาเช้าวันนี้แพรไม่มาเลยเนี่ย
แล้วเธอคิดวิธีหาทางช่วยแพรได้ยังอ่ะ
คิดออกแล้ว
พิมพ์เธอคิดออกแล้วเหรออะไรอะบอกมาหน่อย
ก็คือพวกเราอะจะบอกครูกันว่าพ่อพวกเราอะไม่ว่างพอพ่อเราทุกคนไม่ว่างอะไรแบบเนี้ยครูอะเขาอาจจะยกเลิกงานไปเลยก็ได้
ดี
แพ้มาแล้ว หวัดดี
หวัดดี
หวัดดี นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู ครูคะงานวันพ่อเนี้ยค่ะพ่อหนูมาไม่ได้แล้วนะคะ
อ้าวทำไมอะคะ
พ่อหนูต้องไปตรวจเบาหวานนะคะ
ไปตรวจเบาหวานเอ๊ะมันน่าจะเลื่อนได้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเบาหวานขึ้นค่ะเพราะว่าครั้งที่เราเลื่อนมารอบนึงแล้วหมอบอกคราวนี้เลื่อนไม่ได้แล้วนะคะ
อ้าวครูคะพ่อหนูก็มาไม่ได้แล้วค่ะพ่อหนูต้องไปประชุมที่จีนค่ะ
ไปจีนเหรอคะไปได้เหรอตอนนี้เขาไม่ให้เดินทางไม่ใช่เหรอ
คือพ่อหนูแอบไปอะค่ะอย่าไปบอกใครนะคะ
พ่อจีนี่เขาแอบไปค่ะ
ครูคะพ่อหนูก็มาไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมอะคะ
พ่อหนูต้องไปถือศีลกินเจค่ะ
กินเจเหรอกินเจมันผ่านไปแล้วนี่ผ่านไปนู่นตั้ง2 เดือนแล้วทำไมมากินตอนนี้ล่ะคะ
อ๋อคือครั้งก่อนนะคะพ่อหนูทานไม่ทันเลยมาทานเดือนนี้แทนนะคะ
อ๋ออย่างนี้ก็ได้เนาะอ่ะแล้วพี่เคนล่ะ
พ่อผมคนเดียวกับระดาครับ
อ๋อ
ค่ะลืมนะคะ
ใช่ใช่ใช่ลืมค่ะลืมอ่ะแล้วแพรพ่อแพรล่ะคะว่างไหม
คือพ่อหนู
หยุดแพรเธอไม่ต้องพูดเขาเข้าใจเขาไม่อยากให้เธอเสียน้ำตากับเรื่องนี้อีกแล้ว ไม่เป็นไรนะ กับเข้าใจคือ อย่าพูดเลยไม่เป็นไรนะแพรไม่เป็นไร
เดี๋ยวทำไมพูดไม่ได้ล่ะคะก็ครูถามเรื่องพ่อแพรเนี่ยค่ะ อะไรคะ อะไรโอ๊ยอะไรเนี่ยเด็กๆเอางี้ละกันเอางี้ละกันในเมื่อคุณพ่อของทุกคนไม่ว่างเนี่ยครูว่างั้นเราก็ยกเลิกกิจกรรมนี้ไปละกันนะคะ
ดีมากดีดีค่ะครูดีได้นะคะครู ยกเลิกได้ไงคะครู
อ้าวก็เพื่อนๆเธอทุกคนน่ะคุณพ่อมาไม่ได้สักคนนึง
แต่พ่อหนูมาได้
อ้าวไหนเธอบอกไม่มีพ่อไง
เขาบอกตอนไหน
ฮะ
เขาก็แค่บอกว่าเขาไม่มีพ่อมาร่วมแสดงเฉยๆ
อ้าว
คืออย่างนี้ค่ะครู ตอนแรกอ่ะพ่อหนูติดสัญญาเดบิวต์วงที่เกาหลีค่ะก็เลยติดสัญญาทำให้มาแสดงที่นี่ไม่ได้ค่ะ แต่ตอนนี้หนูไปขอร้องพ่อพ่อก็เลยฉีกสัญญาทิ้งไปเลยค่ะครู
โอ้ อย่างนี้ฉีกสัญญาแล้วพ่อเธอก็อดเป็นศิลปินเกาหลีเลยอะสิ
จริงด้วยงั้นพ่อหนูก็อดเป็นศิลปินวงเกาหลีสิ ไม่เอาไม่เอา